ตอนนี้ผมหยิบชิปมาละ ผมจะบอกว่าจริงๆเนี่ยพวกลูกสั้นนี่แม่งอันตรายนะ ตอนแรกเราก็แบบแม่งต้องได้ไกลต้องตีไกล
ตายหน้ากินจ้ะ
ตายหน้ากรีนนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับตีปลิ้นสอง on สี่ putt นะครับ เห็นไหม
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
มึงดูชื่อช่องดิ
แปลก
มึงดูชื่อช่อง เราก็ต้องมาเรียนลูกสั้นกันหน่อยอ่า
อ่า วันนี้เราอยู่ในอ่าเป็นกอล์ฟ clinic
All Thailand Center Golf Golf Center
ใช่ ครับ กิจกรรมอะไรนะ Cobra Short Game
ใช่ Short Game Clinic ครับผม
ใช่ครับ
ซึ่งก็จัดโดย Cobra Puma Thailand by CCK นะครับ คือจริง ๆ วันนี้ผมติดงานนะ วันนี้ผมมีคอนเสิร์ตนะ แต่ว่าไม่ได้ว่ะ ลูกสั้นแม่งสำคัญนะ
ต้องต้องมาเติมวิชาหน่อย เติมของหน่อย
ใช่
เติมของหน่อย
กิจกรรมภายในเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปเริ่มกิจกรรมกัน
ๆอืม
แล้วก็จะมาให้ดูว่ามันมีอะไรที่เป็นประโยชน์กับ
จริงๆจริงๆแล้วที่ที่ดูมาวันนี้มีหลาย
อ่าแฟนๆนี่
session นะพี่ ทั้ง putt ทั้งในทราย
มีมีมี
ทั้งข้างกรีนหลาย
ใช่
ๆแบบอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็น่าน่าจะช่วยให้ช่องของเราลดสกอร์ได้
อืม
เสียดายนักการไม่ว่างนะ
เออ
ไม่ไม่ครบองค์แต่ว่า เดี๋ยวไปสอนมันก็ได้ ถ้าเราทำได้นะ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเราไปถ่ายทอดต่อ
แต่ถ้าต่อ
เออถ้าถ้าเราทำได้นะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบรรยากาศดีกว่า
ไปดูกัน
ครับ
นะฮะ
โอเค
ครับ
ครับ by บี ซี เค ก็เอ่อจะเป็น short game clinic นะครับ เดี๋ยววันนี้หลักๆก็คือเราจะ
แล้วเดี๋ยวเราจะวนกัน session แรกก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ไปชิป แล้วก็กับ putt แล้วเดี๋ยวพอเบรกหลัง หลังจากเบรกก็จะวนสลับกันนะ
ผมจะบอกว่าจริงๆเนี่ยพวกลูกสั้นนี่แม่งอันตรายนะ ตอนแรกเราก็แบบแม่งต้องได้ไกลต้องตีไกล
ตายหน้ากินจ้ะ
ตายหน้ากรีนนี่ <laughs> ตัวเพิ่มสกอร์เลยสอง on ห้า putt สอง on สี่ putt chip อีกบางทีแม่งวันไหนแบบเน้นๆนะแม่งจะชึบมึงเป็นปะ
เออเป็น
ก็เน้นลูกนี้โหแม่ง
มั่นใจจัดอะ
มั่นใจชิปไปแล้ว putt อีเอ่อ putt เบอร์ดี้ต่อเอ้ยจบเลย เนี่ยเดี๋ยวเราไปชิปกัน
ตั้งข้างในน้ำหนักมือซ้ายมืออยู่ข้างหน้า ทีนี้ ให้ลูกมันวิ่งเข้าไป
เฮ้ยดูโปรทำเมื่อกี้ทำให้ได้เหมือนโปรเลยนะเว้ย
ใช่ครับ
อ่ะนะเอาให้เหมือนโปรเลยนะ
หนักติดอยู่เท้าซ้ายตลอด
คือเวลาแบบภาพภาพที่เราเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
การลอง ไม่ต้องกระแทก เออ พยายามไม่กระแทก
สวยงาม แต่ของจริง
หน้าอกอย่างเดียวครับ
มันอยู่ที่แขนซ้ายจริงๆนะ
ใช่
ถ้าแขนซ้ายแม่งล็อกได้อะ
ใช่
นี่ของชัวร์อยู่แล้วอาจารย์บอมอ่ะ
ห้าสิบสี่ โด่งๆหน่อย
โด่งหน่อย
สักสี่สิบแปดหรือไม่งั้น pitching
แล้วปิดได้ไหมถ้าสมมติห้าสี่แล้วเราปิดมาหน่อยได้ไหม
ปิดได้ครับ แล้วก็ฉึก
อ๋อ
เอ้ยลงเลยบ้าบอเฮ้ยเห็นไหม
ถ้ายืนปิดอีกมันก็จะต่ำ
ได้ไหม คือ feel ที่โปรสอนเมื่อกี้เป็นไง
มันก็ดู มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็ดูมั่นใจกว่าตอนเราไปเองใช่ไหม
อืม
พอเราเน้นๆปุ๊บมันจะมีอาการที่แบบ เราอาจจะไปเปิดหน้าไม้เยอะเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเราอาจจะไป
อืม
mindset เหมือนคิดว่าตกหยุดอย่างที่เขาบอกจริงๆอะแต่บางทีถ้ามันมีพื้นที่ให้เราเลือกเล่นเราไม่จำเป็นต้อง
อืม ไปใกล้หลุมก็ได้
ไปตกอยู่ใกล้หลุมก็ได้ไง
อืม
อันนี้ก็มันก็เป็นเรื่องจริงๆหลายคนอาจจะรู้แหละซึ่งแต่มันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมเนี้ยนะแต่จริงๆถ้าเล่น
ใช่
pitching ผมผมคิดว่าถ้าลูกมันเน้นลูกลูก run อย่างเงี้ยลูกต่ำผมว่า pitching น่าจะเหมาะ
ยืน
นี่
อืม
เราก็ชิปตามที่ลูก
เย้
พีช
โอ้เยี่ยม
แล้วโปรมายืนดูด้วยนะ
<laughs>
กดดันสัตว์เลยอ่ะ ไม่กล้ายังยงหยองอยู่
น้ำหนักให้อยู่ซ้ายอีกนิดหนึ่งมันอยู่ขวากัน
น้ำหนักที่อยู่ซ้ายอีกนิดนึง
ไอ้ที่แบบเวลาหลังลูกอะพี่มันจะเป็นงี้อาการงี้เวลาที่เราชิปหลังลูกนะส่วนใหญ่คือ ขึ้นใช่ป่ะแล้วเรากลัวลูกมันแบบไม่ขึ้นใช่ป่ะ
ครับ
แล้วเราจะแบบเหมือนพยายามงัดอย่างเงี้ยตัวมันก็จะแบบ reverse ใช่ป่ะ
อ่า
แล้วเหล็กมันก็จะไปโดนพื้นเพราะงั้น
อ๋อ
อ่ะเราจะไม่เอาท่านั้นเราจะให้มันอยู่ ซีกนี้
ซ้ายไว้
อ่ะลองสวิง ขึ้นปึ๊บ หมุนมาให้รู้สึกอยู่น้ำหนักอยู่เท้าซ้าย อ่ะลองลองสวิงลงก่อนไป โอเค ปึ๊บหมุน อ่ะอย่างเงี้ย อ่ะ หมุนแบบหมุนซีกเนี่ยหมุนตรงนี้ครับโอเคลองชิป ถูกยืนได้หลังลูกแต่แล้วก็กะน้ำหนักใหม่
อ๋อโอเค โอเคโอเค
อืม
โอเคมันน่าจะสวิงสูงไป
เนินลง
อ่า
ดูละ
ไม่เลยโต๊ะครับไม่เลยไม่เลยโต๊ะ
ไม่เลยโต๊ะ
ไม่เลยโต๊ะ
น้อยหน่อย
อ่า
เอ
เยี่ยม
โอเค
ลอยได้หมดมัน ถ้าเกิดลึกเนี้ยคือเหล็กเราชกลงมาชัดแค่แบบแกว่งให้มันโดนบางๆ อ่าเยี่ยมอ่าน้ำหนักอยู่ซ้าย หน้าอกฟิวฟิว ไหล่ซ้ายใช่ป่ะ อ่าอ่าเป็นประมาณนี้โอเคครับน้ำหนักอยู่ซ้ายไหมไปขึ้น อ่าโอเค ดี นี่ยกไปหน่อยกัน โดนแล้วแต่ว่าตัวพี่แบบ
อ่า
เงยขึ้นใช่ป่ะไม่ต้องแบบเกร็งหน้าไม้ให้มันแบบ square ไปเพราะว่าอันนี้มัน หันเข้าไปอย่างนี้ได้ ดีครับเยี่ยม
อ่า โอ้ขอบคุณครับ อ่า
กินเรียบกลับไป
อ๋อเรากินเขา
เราโดนกิน เฮ้ย สุดยอด และ
นะครับ
โอ้ไม่ต้องโทรชวนนะ ถ้าคลิปอย่างเงี้ยไม่ต้องโทรชวนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริงๆจริงๆ chip and run อันเนี้ยมันใช้ได้กับลายอย่างนี้ด้วย
อ่า
ก็หลักการเดียวกันเลย chip and run
เนี่ยเรา มีเนินนี้ด้วย
ใช่ แต่นี้เราหกสิบแล้ว
อ๋อ
ปะ แล้วบอลมัน soft เลย มันเล่นลูกธงใกล้ง่ายกว่า
ใช่
ถ้าเป็นมือใหม่ เราโยน
ทำไมครับใช่
ชัวร์ปะ
ไม่ชัวร์
อืม
ใช่
ทีนี้เราจะเล่นลูกแบบให้มันโด่งหน่อย แล้วก็ตกให้มัน soft ไม่ถึงกับว่าหยุดเลย แล้วไอ้เรื่อง spin เนี่ยมันอยู่ที่ขึ้นอยู่กับ ลูกกอล์ฟ เอ่อกรีนอะไรพวกนี้ด้วย ว่าเราจะทำให้มันหยุดได้เยอะน้อยขนาดไหนครับ แต่ว่า อันนี้เอาเป็นเทคนิคก่อนว่าแบบเราจะตกให้มันแบบวิ่งน้อย ตกแล้วให้มันวิ่งน้อย ทีนี้ set up อย่างแรก เปลี่ยนจากเมื่อกี้เรายืนแคบใช่ไหมครับ หน้าไม้ตั้งขึ้นใช่ไหมแล้วก็มืออยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ ทีนี้ เราจะเล่นโยนโด่งใช่ไหม ปรับคือ ยืนกว้างขึ้น แล้วก็ตำแหน่งบอลจะค่อนมาทางซ้ายเยอะขึ้น ทีนี้ก้านจากเมื่อกี้เราอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ เราจะเซตให้มัน เกือบมาตรงแล้ว อย่างเงี้ย เกือบจะตรงแล้ว อ่า น้ำหนักยังอยู่ซ้ายเหมือนเดิม น้ำหนักยังอยู่ซ้ายเหมือนเดิม โอเค ทีนี้ ขึ้น ก็ยังขึ้นเหมือนเดิม คือหมุน หมุนขึ้น แต่ทีเนี้ยมุมข้อมือมันจะเริ่ม มันจะเริ่มเซตเยอะกว่าเมื่อกี้ละ เมื่อกี้คือเราตรงไปเลย ทีนี้จะ สูงขึ้น อ่า แล้วก็ตอนลงเรายังหันหน้าอกเหมือนเดิมครับ หันไปหาเป้าเป็น feel นี้ หมุนหน้าอกไปหาเป้า จบ ทีนี้ข้อมือเราจะไม่ได้แบบล็อกเป็นท่านี้ละ เราสามารถปล่อยให้ไม้มัน release ได้นิดนึงละ เป็น feel นี้ ให้ลูกมันลอย แล้วก็ตก soft ขึ้น ถ้าเกิดมืออยู่ข้างหน้า เดี๋ยวให้ดูว่า ลูกมันต่างกันยังไงครับ อันนี้ถ้าเกิดมืออยู่ข้างหน้า โยนขึ้นไป ตก ตกแรกมันกระดอนนะครับ
บ้าบอ
ลูกมันแบบกระดอนไปข้างหน้าใช่ไหม
เอาแล้วครับ ลงเฉย
ตกแรก อ่ะ ทีนี้เราจะโยนสมมุติว่ากรีนมันแบบ จากจากกรีนไปไปธงอ่ะ มันมันสั้นกว่านี้ เราต้องการให้ลูกมันแบบ ลอยกว่านี้ แล้วก็หยุดกว่านี้ อ่ะ จากเมื่อกี้มืออยู่ข้างหน้าครับ ดึงกลับมาข้างหลังนิดนึง ตรงๆ ลูกไว้ซ้าย ขึ้นไม้แล้วก็หันหน้าอกไปจบนะครับ หันไปหาเป้า พยายามรักษามุมข้อมือไว้ ขึ้น โยน นะครับ ตกแรกมันจะ ตกแรกมันจะไม่ได้พุ่งไปข้างหน้า มันจะปึ๊บ แล้วก็วิ่งนิดเดียว อันนี้คือเล่นแบบเล่นให้ลูกแบบ soft
ยืนกว้าง
เปิด
พี่ก้าวเล่นเลย
แขน
ใช่
ไอ้กลาง
ตรง
ต้องเป็นถ้าโยนอาจจะเป็นห้าสิบหก
นี่ได้เลยครับ แจงกันได้เลยครับ
แล้วผมไป
โอ้โหเฮียสวยงามดูพี่บอมเขานี่มึงดู
แข็ง
ดูท่าก่อนนี่ ยืน
โอเคแต่ห้าแปดน่าจะง่าย นี่ ที่เขาบอกว่ารอยบากตรงนี้มันอยู่พอเราเปิดแล้วมันมันช่วยเห็นไหม
ใช่ใช่
อ๋อไอตัวที่ของคอบบ้า
อ่ะเดี๋ยวลองดู
อันนี้อยู่ตรงกลาง
นี่ใช่ไหม
มา
คือเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวเอาใหม่แล้ว
ของคอบบ้าคือมันจะมีรอยเว้าตรงนี้ที่มันจะช่วย
ใช่
ที่โปรบอกเมื่อกี้
นี่
เนี่ยเห็นไหม
เบามันต่างกัน อ่ะเดี๋ยวผมลองห้าแปด
อืม
อ่ะ
ให้ผมลองห้าสี่นะ
พอเนี้ยเวลาเราตั้งเปิดปุ๊บเนี่ยเห็นไหม มันแน่พอดีมันช่วยเราได้นะ
อืม
อืม
โหยายเคตกอยู่ลูกนี้ นี่โหแรงว่ะพี่บอมอันนี้ทะลุ
เบายังไงน้ำหนัก
ต้อง backswing ไม่สูงมาก
น้ำหนักอยู่ที่ความกว้างสวิงเลย คือ เราต้องซ้อมใช่ไหมพอเราซ้อมเราจะกะน้ำหนักได้ว่าเราขึ้นประมาณนี้จบประมาณนี้ ถ้า key ง่ายๆคือขึ้นกับลงให้เท่ากันสมมติว่าขึ้น
ขึ้นนี่
ขึ้นมานี่จบนี่ใช่ไหมเราเราเออสมมติชิปปุ๊บดูก่อนเราชิปกี่หลา ถ้ามันไม่ถึงก็เพิ่มในวงเนี้ย
อ่ะอีกหนึ่งลูกครับ
ไม่ใช่แบบ ไอ้ลูกไม่ถึงปุ๊บ ขึ้น บางบางคนขึ้นสั้นใช่ป่ะชิปไม่ถึงปุ๊บกลายเป็นขึ้นสั้นเท่าเดิมแล้วก็ กระแทกอย่างนี้
อืม
ไอ้บางคนก็ขึ้นสูง ปุ๊บจบพอแรงปุ๊บมาทำไงเป็นขึ้นสูง เหยาะอย่างนี้ก็ชึกอีก
อ๋อ
อ่า
มันคีย์มันคือขึ้นกับลงให้เท่ากัน
อืม
ขอบคุณครับโป
<laughs>
อันนี้ set up bunker ต่างกับชิปคือ หน้าเหล็กเราต้องการให้ลูกมันโด่งใช่ไหมถ้า lob แบบนี้ลูกมันจะพุ่งใช่ไหมมีโอกาสจะโดนเสียบนี่ งั้น set up ก่อน grip เริ่มจากเราจะไม่ใช่แบบว่าจับไม้เหมือนเดิมแล้วไปเปิดอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ เปิดอย่างนี้ปุ๊บเวลาตีกลับมาใช่ไหมก็จะกลับมาเป็นท่าเดิมจะไม่ลอยอยู่ดีเพราะงั้น เริ่มจับ grip คือหงายหงายเหล็กก่อนเลยแบแบบแบให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วค่อยจับ grip เป็นท่านี้ อ่า grip ทีนี้ถ้าเทคนิคผมนะนิดนึงคือผมจะจับมือขวาให้มัน weak ขึ้น มือขวาให้มัน weak ขึ้นเพราะเราต้องการขึ้นให้มันชันใช่ไหม พอมือมือขวาเรา weak ขึ้นตรงเนี้ยมุมมุมข้อมือตรงนี้มันจะเยอะขึ้นใช่ไหมครับเราจะพับข้อมือได้ง่ายขึ้น อ่ะอันนี้อันแรกก่อนเรื่อง grip set up ตำแหน่งบอล ชิปเราอยู่ขวาใช่ไหมครับ ขวากลางๆค่อนขวาบังเกอร์ ขออยู่ประมาณส้นเท้าซ้าย ถ้าเกิดธงใกล้นะ
Set up.
โอเค เปิดหน้าไม้เยอะๆเลยบังเกอร์ ลูกอยู่ส้นเท้าซ้ายน้ำหนักยืนนะครับ เราจะไม่อยู่ขวาอย่างนี้ เตอร์ตัวเราใช่ไหมครับ เราจะยืนกดมาที่ขาซ้าย เปิดปลายเท้าออก เปิดปลายเท้าออกนะ หน้าไม้ปึ๊บ ทีนี้ขึ้นยึดที่ผมจับวีขึ้นใช่ไหม มุมตรงนี้ไม่ลากแล้ว ถ้าลากมันจะหลังลูก มีโอกาสหลังลูกเยอะนะครับ เราต้องการมุมที่มันชันขึ้นใช่ป่ะ ขึ้นปึ๊บ เซ็ตข้อมือขึ้นเงี้ย อ่ะ ให้หน้าไม้เปิดใช่ไหม ตอนลงหมุนผ่านไปปุ๊บ คีย์คือให้รู้สึกว่าหน้าเหล็กอ่ะ มันหันเข้าหาตัวเราตลอด
อืม
เป็นท่านี้ หน้าไม้จะเปิด อย่างนี้นะ ขึ้นปุ๊บลง ผ่าน เปิด หน้าไม้เปิด ถ้าอย่างนี้ ลูกพุ่งไม่ขึ้นนะครับ เห็นนะ ระเบิด สู้พี่ก้าวได้ไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูทีนึง แล้วเวลาลงเหล็ก เราจะลงแบบข้างหลังลูกประมาณสักนิ้วหนึ่งแถวแถวนี้ แถวแถวนี้นะ ไม่ลงแบบที่ลูกเลยหรือว่าแบบลงมาแบบหลังลูกเยอะ เราเอาแค่ประมาณกะกะเอาประมาณนิ้วหนึ่ง ถ้าถ้าเกิดเราจะซ้อม ซ้อมนะ ลองลากเส้นเป็นสองเส้นอย่างนี้ จด จดไม้อยู่เส้นหลังนะครับ ไดวอตที่เห็นนะ คือให้มันเหมือนเราตักทรายจากตรงเนี้ย ขึ้นไปที่เส้นหน้า อันนี้คือแบบดิวดิวซ้อมนะ เราอาจจะแบบเป็นคิวนี้ คิวนี้ ขึ้น ปึ๊บ เซตข้อมือแล้วหมุน เปิดหน้าไม้ เปิดหน้าไม้ตลอด ขึ้น อยู่นี้ เปิดหน้าไม้ตลอด
นะครับ ตอนนี้
เอากว้างได้อีก ย่อเข่า โอเค ขึ้นไม้ อ่านี่ลากแล้วเราจะพับข้อมือเป็นคิวนี้ อ่าพับข้อมือเลย แล้วก็หมุนให้เหล็กเข้ากันปึ๊บ feeling คือให้เหล็กชี้เข้าหาตัวงานตลอด ย่อเข่าไว้นะ กลางๆลง
มาดูลูกแรกกัน รอดปะลูกแรกอะ
รอดรอดนู่นอ่ะอันนู้นที่พี่เบียร์อยู่นู่นอ่ะ รอดไหม
เมื่อกี้พี่ลงมาอย่างนี้ พี่จดถูกแล้ว ขึ้นพี่ได้ฮะ แต่ลงพี่เป็นอย่างนี้ ป่ะไดวอตมันหงาย อยู่ซ้าย ขึ้น เป็นมือเยอะกว่า อันนี้เป็นมือละ
อืม
เปิดหน้าเหล็กไว้ ย่อ
โอเคเนี่ย
จานบอมครับ อืม
ทรายสูงไง
เออ
เออ อุ้มๆอย่างเงี้ย สวยเลย
เอาลองผ่านธรรมดาก่อนมีลูกเดี๋ยวเพิ่งมีลูก
แต่อีกอย่างคือทรายมันสูงด้วยแหละ เราเราไม่ได้อะไรนะแต่มันค่อนข้างสูง
เปิด ปึ๊บขึ้นพันปึ๊บปึ๊บโอ้โห
โอ้โห
โคตรเจ๋ง
เต็มเต็ม
อ๋อผ่านเจ๋ง เหมือนชมอ่ะ
เต็มกูเลย
ร้อนจัด
เออเอาใหม่นั่นแหละแบบเมื่อกี้คือเมื่อกี้นะคือเมื่อกี้
คือผมไม่ได้เตรียมใจมาที่จะเจอร้อนขนาดนี้เลยผมก็ไม่ได้เตรียมเลยครับ
ใช่แค่นั้นเอง เฮ้ยถือว่าเก่งเฮ้ยเฮ้ยลูกนี้สปินจัดเลยเนี่ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วใช่ใช่เอา feel นี้เอา feel นี้เอา feel นี้เอ้ยมันก็ไม่ยากนี่หว่า
เฮ้ยเป็นไง section ทราย
คือ
อนาคินสกายวอล์กเกอร์
ทำไมครับ
ผมไม่ชอบทราย
จริง
เกิดอะไรขึ้นยังจูนอะไรไม่ได้ยังไง
อะ
ๆมันมันก็เป็น section ที่เราไม่ค่อยได้ซ้อม
อืม
บางทีก็ไม่กล้าเล่น
เออ
อ่า
มันเป็นมันมันเป็นเรื่องเล่นที่ยากสำหรับผมเหมือนกัน
ใช่ใช่วันวันนี้ก็มาได้แบบวิธีการเลือกใช้เหล็กเทคนิค
อืม
ใช่
เล่นในทรายลูกข้างกรีนแบบต่างๆเงี้ยครับก็ได้
อ่า นี่นี่ต่อไปเดี๋ยวจะมีอีกอีกอีกอันหนึ่งที่วันไหนนี่ถ้าเกิดแบบว่า มุมมองเราไม่ดีนะ หลายพัตเลยนะ เนี่ยไอตัวอย่างเงี้ยเวลาสาม
อ่ะ
on สี่ putt สอง on สี่ putt ประจำ
อืม
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
โดยรอบไป
เหมาะเหมาะสมกับ
ต่อไปมันจะทำ
พัดต่อ
ชื่อช่อง
ใช่
<laughs> ชื่อรายการ
เออ
ตีปลิ้นสอง on สี่ putt
<laughs>
สี่ putt จริงไอ้ที่ งานหัวเราะเมื่อกี้ตอนจับขึ้นแบบ
พี่เขายืนเหมือนผมเลยเนี่ยท่าพัตอะไรอย่างเงี้ยจริง
นะครับ
ดีเลยอ่ะ
เอ๊ะมาถูกทางอ่าครับ
ใช่ไหม
ระยะ
การไปหลอก
ตัวเสื้อ
มันหลอกเยอะมันตีสปริงออกไปไม่ได้ขึ้นไป
เพราะว่า ถ้าอยาก
ถ้าเราอยาก
แต่คือ
อันนี้คือดูหลอกน้อยลงใช่ไหม
เขาแนะนำตัวนี้ เขาเรียกโปรเขาคนบ้านเขาอยู่แถวเรียบด่วน
พัตอะครับวิธีการจับอะมันมี basic อยู่ระดับหนึ่งแต่ basic ของมันกว้างมาก
อ่า
คือมันมีจับหลายแบบบางคนจับ cross hand บางคน arm lock
อื ม
ครับ
มันถือว่าเป็น basic หมดเลยพี่คือถ้าคนที่ต้องแก้คือถ้าจับแบบประหลาดประหลาดอย่างนั้นนะต้องแก้แต่งี้มันถือว่ามีคน
เออ
อ๋อโอเค
ทำแล้วแล้วเขาเล่นได้ดีด้วยในทัวร์เต็มเลยคนที่จับ
อืม
cross hand
ไอ้นี่โอ้โห
และและอย่างอย่างม
แต่ล่าสุดกูไปลองมามันได้นะเว้ย
ีตอนหนึ่งที่
กูจะจับสามระดับนะถ้าไกลกูก็จะอย่างเงี้ย
ที่โผล่จับอย่างเงี้ย
อ่า
พัดพัดแบบไปทางไหนวะไปข้างหน้า
เหมือนสวิงมันกว้างใช่ไหม
อ่า
ครับ
ถ้าลูกแบบ
อันนั้นคือจับได้ไหม
อันนั้นจริงๆอ่ะถ้าเดชัมโบทำแล้วพัตดีมันก็ทำได้แหละพี่แต่ถ้าคนอื่นทำแล้วพัตดีได้อย่างเขามันก็ทำได้
ประมาณหนึ่งระดับกลาง ก้มหน่อย แต่คือลูกแบบรอบ ใกล้ๆไงกูอย่าง
อ่า
นะพี่แต่ถ้าพัตทำแล้วกลัวจะเจ๊ง
นี้เลยนะ
ชนอกกันเลยเหรอ
มากกว่า
ใช่
อย่างเงี้ย
แม่ง
แล้วผมเคยเห็นอยู่
มันนิ่งอ่ะ
เฮีย
เนี่ย มัน มันเหมือนมันค้นค้นพบด้วยตัวเองไอ้เหี้ย
แล้วคือล่าสุด ที่ไปตีด้วยกันพี่การพัดแบบนี้ ระยะหนึ่งคันธงลงทุกหลุมเลย
ผมว่าโอเค น้ำหนักโอเคอยู่
ชอบไหมครับ
แต่เออชอบ แต่พี่ว่าเบาใช่ไหมสมมติว่าผมกำลังดี
ใช่ๆ เบา
สวยสวยสวย อันนี้เป็นรุ่นใหม่แต่ไม่ใช่ตัว ที ดี Print
ใช่ครับ
นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ session พัตเตอร์ก็ซึ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
ดูเหมือนพัตเตอร์พวกเราก็จะไม่ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไร
มี
เช่น
พัตต์ไม่ลงเลยแหละผมอะ
อ๋อ แต่การ roll น้ำหนักการ setup อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีตายตัวเนาะไอ้เรื่อง
ครับ ครับ
setup นะแต่ลูก
อืม
roll อะไรมันก็มันจะมีเทคนิคอะไรของมันนิดนึงซึ่งอาจจะเอาทฤษฎีบวกกับอ่าความถนัดของตัวเองด้วย
อืม
ใช่ครับใช่
ส่วนหนึ่ง อันนี้สำหรับตัวผมเองนะ อันนี้ผิดถูกไม่รู้ยังไงนะ
อืม
อืม
ส่วนการเลือกใช้พัตเตอร์ก็จริง ๆ แล้วเนี่ย พูดยาก
อืม
แต่ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกัน
อืม
ส่วนเรื่องว่าเป็นพัตเตอร์แบบไหนที่ช่วยเรื่องอะไร อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสรีระ
อืม
อืม
สูง ความสูง
อืม อ่า
หรือ
ความยาวก้านเท่าไหร่นู่นนี่นั่นตอนนี้มันจะมีเรื่องการ
ใช่อืม
fitting มันไม่ใช่แค่เหล็ก
ใช่
driver เดี๋ยวนี้มี fitting พัตเตอร์ด้วย
ใช
มันจะเห็นว่าการ
่
Impact ลูกเป็นไงวางอะไรยังไงอะไรเงี้ย เราตีไม้เหมาะกับพัตเตอร์แบบไหน
ใช่
อาจจะ blade หรือ mallet อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวเรามาเรียนวันเนี้ยสำหรับ เอฟ ซี ที่ดูนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู อี พี หน้ากันว่ามันจะช่วยกันได้จริงๆไหมนะ
อือฮึ อาจจะเหลือแค่จากสอง on สี่ putt เป็นเหลือสอง on สอง putt
อ
อ่า
อ่า
า
ขอบคุณ Cobra Puma Thailand by ซี ซี เค นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้น ชื่อกิจกรรมว่า
Short Game Clinic ครับ
อ่า
อืม
ก็ใครที่พลาดงานนี้นะฮะติดตามที่เพจ Cobra Thailand ได้เรื่อยๆเลยนะครับอาจจะมีกิจกรรมใหม่ๆ
ครับ ก็จะมี กิจกรรมมาเรื่อย ๆนะครับ
ใช่เป็นประโยชน์แน่นอนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับตอนนี้ฝนไล่แล้วครับ
ครับผม
ฝนมาฝนมา
<chuckles>
แล้วเดี๋ยวผมก็ต้องไปเล่นคอนเสิร์ตต่อด้วยครับ <laughs> ไปครับขอบคุณครับ
เจอกันสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ